บ้านทุ่งเสรีอยู่ รามคำแหง 24 นะคะ แวะมาเที่ยวมาทำบุญที่วัดบ่อยค่ะบ้านพอดีบ้านอยู่ใกล้ๆกับวัดทุ่งเสรี หลวงพ่อท่านใจดีนะคะ ขอเชิญทุกท่านแวะมาเที่ยวมาไหว้พระมาทำบุญที่วัดทุ่งเสรีนะคะ ขอเชิญญาติโยมและทุกท่านนะคะ เข้ามาเที่ยววัดทุ่งเสรี อยู่รามคำแหงซอย 24 นะคะ มาร่วมทำบุญไหว้พระ ที่วัดได้นะคะ หลวงพ่อท่านใจดีค่ะ ที่นี่ก็บรรยากาศดีนะคะ ด้านในนะคะ แวะไหว้พระที่โบสถ์ได้ค่ะ มีพระพุทธรูปหลายองค์เลยค่ะ ด้านบนก็มีพระประธานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ ขอเชิญทุกท่านนะคะ แวะมาทำบุญที่วัดทุ่งเสรี อยู่ถนนรามคำแหงซอย 24 นะคะ ใกล้ๆไม่ไกลนะคะ บรรยากาศที่วัดก็ดีค่ะ ร่มรื่นต้นไม้เยอะเย็นสบายดีค่ะ หลวงพ่อท่านก็ใจดีนะคะ
จะจองเป็นเจ้าภาพเสาอุโบสถก็ติดต่อได้ที่วัดบ้านทุ่งเสรีต้นละ 30,000 บาทเนี่ยที่มีอยู่แล้วก็ติดชื่อผู้ศรัทธาไปเกือบหมดแล้วเนี่ยฉะนั้นญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายวัดอยู่ในจังหวะที่กำลังพัฒนา ให้อยู่ในที่เจริญแต่วัดเจริญเราต้องจิตใจของมนุษย์ก็ต้องเจริญด้วยการพัฒนาจิตใจเป็นเรื่องสำคัญ วัตถุเนี่ยอาตมาภาพคิดว่าหลังจากฝังลูกนิมิตที่จังหวัดประจวบแล้วก็จะยุติโดยเด็ดขาด เวลาที่เหลือ ก็จะใช้เวลาพักชีวิตอาตมาภาพบวชมา50 กว่าปีเนี่ยก็แทบจะไม่ได้พักเลย วัดบ้านทุ่งเสรีทุกวันพระเราจะมีการเทศน์การสอน เมื่อก่อนวันเสาร์อาทิตย์เราก็มีสอนแต่เดี๋ยวนี้กำลังปรับปรุงเราก็เอาเฉพาะวันพระส่วนที่ประจวบนั้นเราก็มี ทั้งบุคคลภายนอกด้วยบุคคลภายในด้วยพอเริ่มเปิดแล้วก็มีการสอนเป็นประจำ ญาติโยมที่ไปใช้บริการก็มีเป็นคอร์สละ7วันคอร์สละ15วันหรือว่าหลักสูตรเร่งรัดแล้วแต่ญาติโยมเราจะเอาวิทยากรไปช่วยสอนอย่างเต็มที่เนี่ยขณะนี้ก็เรียกว่าภายในวัดสวนพระหินเนี่ยกำลังสร้างศาลาใหญ่ป้องกันเสียงเรียกว่าป้องกันความร้อนได้เนี่ยฉะนั้นขณะนี้ก็มุงกำลังจะมุงหลังคาอยู่เนี่ยญาติโยมท่านผู้ใดสนใจ จะแวะเวียนไปช่วย บริจาคทรัพย์หรือว่าในเทศกาลปีนี้กฐินซึ่งกำหนดเอาไว้แล้วว่าวันที่ 18 ตุลาคม พุทธศักราช 2557 เรามีทอดกฐินเดินทางวันที่ 17 ผู้ที่ไปร่วมกฐินในปีนี้ก็จะให้ไปพักฟรี ที่รีสอร์ทของลุงมวล ที่หาดสนตรงข้ามกับเกาะทะลุ มีเวลาก็นำไปชมเกาะทะลุแล้วไปพักฟรีประมาณได้100 คนหนึ่งเนี่ยท่านจะไปในปีนี้ก็เชิญติดต่อได้ที่วัดบ้านทุ่งเสรีและผู้ที่ไป ทอดกฐินวัดสวนพระหินหรือวัดทุ่งเสรีปีนี้เราก็มีของที่ระลึกอีกอย่างหนึ่งแต่กี้ยังไม่ได้พูดทำพระสเคล่า ทำด้วย ลาวาที่มีพลังในตัวของมันเสร็จปลุกเสกอย่างเรียบร้อยมีพระพุทธเจ้าปางสัตรู้มีหลวงพ่อกลายหลวงพ่อคล้าย มีพิฆเนศเนี่ยฉะนั้นคนที่เอาไปใช้แล้วก็บอกว่า เหมือนกับว่าเกิดพลังแข็งแรงเวลาไปตีกอล์ฟเวลาไปเดินเล่นกีฬาไม่ค่อยเหนื่อย เนี่ยฉะนั้นญาติโยมอยากได้หรือว่าอยากเอาไว้เป็นที่ระลึกในการสนับสนุนการสร้างวัดทั้งสองแห่งนี้ก็คือวัดบ้านทุ่งเสรีและวัดสวนพระหินก็ติดต่อได้ที่วัดบ้านทุ่งเสรีเช่นกัน เนี่ยของหลายๆอย่างมีเหรียญหลวงพ่อคล้ายเหรียญหลวงพ่อกลาย พระที่ เขาบริจาคมาให้พระศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อโต ชุดหลวงพ่อโตวัดระฆังนี่เขาบริจาคมาให้ก็จะนำมาแยกแยะว่ามีส่วนละเท่าไหร่ให้โยมได้นำไปเป็นที่ระลึกแล้วก็จะหยุดการสร้างพระอย่างเด็ดขาดจะมาสอนธรรมะเพื่อประโยชน์ของมหาชนคนส่วนใหญ่อย่างเดียว